สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้นะคะก็เน้นทำนายที่ลัคนา ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็เน้นดูเป็นราศีได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงโชว์มาว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยนะคะ จะมีเพื่อนนะคะ หรือมีสังคมนะคะ มีการติดต่อ มีการ connection เยอะมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าคุณจะเกิดมิตรภาพใหม่ๆ เกิดสังคมใหม่ หรือได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ มีการติดต่อการสื่อสารการประสานงานนะคะ ต่างๆกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น รวมไปถึงเป็นช่วงที่คุณจะถูกรายล้อมด้วยเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้อง ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าคุณจะเอาใจไปโฟกัสกับเพื่อนมากเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นช่วงที่เพื่อนของคุณจะมีอิทธิพลต่อตัวคุณมาก ท่านใดที่ทำงานในด้านการติดต่อการสื่อสาร หรือการพบปะคนหมู่มากเนี่ย งานตรงนี้จะเกิดโชคลาภ เกิดลาภผลบางอย่างให้กับเจ้าชะตา เพราะว่าดวงจะมีโชคจากสังคม จากเครือข่าย จากเพื่อน ดวงนะคะ ก็ยังพูดอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องเงิน ดาวการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงาน หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสนำเงินที่มีเนี่ยไปต่อยอดทางการเงิน นำเงินไปสร้างเงิน หรือนำเงินบางส่วนเนี่ยไปทำธุรกิจบางอย่างเพื่อที่จะก่อร่างสร้างรายได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาสนำเงินไปลงทุน นำเงินไปใช้ประโยชน์ในทางที่ถูกที่ควร ดวงยังโชว์มาอีกว่า การเงินการทองของชาวราศีสิงห์ อาจจะมีญาติพี่น้องบางคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินด้วยเช่นกันนะคะ หรือมีเรื่องให้คนในครอบครัวเนี่ยนะคะ มาขอหยิบยืมเงิน ญาติพี่น้องมาขอหยิบยืมเงิน ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับหลักทรัพย์ เช่นบ้านรถลานสำนักงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่า ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คุณต้องระวังในเรื่องของ การเข้าสังคมด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสเกิดคนหมั่นไส้ เกิดการนินทา มีคนนินทา หรือมีคนใส่ร้ายป้ายสีนะคะ หรือเกิดศัตรูเกิดขึ้นได้ง่าย ศัตรูนะคะก็จะเป็นคนหน้าตาเคร่งเครียด เป็นคนอดทนนะคะ เป็นคนหน้าเครียด เจ้าคิดเจ้าแค้น มีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ยมักจะมีสิ่งมาคอยทดสอบในเรื่องของจิตใจนะคะ มีโอกาสมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างเข้ามาให้คุณได้แก้ไขมัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการงานก็ดี ปัญหาในชีวิตคู่ก็ดี หรือปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตก็ดี ดวงเนี่ยสุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น ปวดหลังปวดเข่าเส้นเยอะ ภูมิแพ้ผิวหนังด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยช่วงนี้คู่ของคุณจะเอางานเอาการมากขึ้น หรือคู่ของคุณนั้นเขาจะโฟกัสไปที่ตัวเขาเองมากขึ้นนะคะ หรือคู่ของคุณจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างครอบครัวมากขึ้นด้วยเช่นกัน คุณกับคู่อาจจะวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัว หรือวางแผนในเรื่องการบริหารจัดงานทางการเงินเกิดขึ้น หรือคุณกับคู่มีโอกาสได้ไปทำบุญร่วมก่อร่วมสร้างด้วยกัน เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ คนโสดก็มีโอกาสเจอคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว เช่นเป็นม่าย พ่อม่ายแม่ม่าย รวมไปถึงมีโอกาสเจอคนที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างวัฒนธรรมต่างชาติต่างภาษา เข้ามาทำความรู้จักนะคะ หรือเจอใครบางคนที่เป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งมีเครดิตในสายงานของเขาเข้ามานะคะสำหรับคนโสด ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองไม่ดี เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดี หรือผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นหัวไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ความคิดนะคะ ความคิดบางอย่าง การนึกคิดบางอย่างของชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะคิดผิดทำผิดเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจใดๆก็ตามเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ต้องปรึกษาหารือคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ อย่าตัดสินใจอะไรเองคนเดียว เพราะว่ามีโอกาสคิดผิดทำผิดหรือถูกมองไม่ดีได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ งาน ดาวการงานของคุณนะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีงานทำมากขึ้นนะคะ หรือมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือทางการงาน มีโชคในเรื่องของงานที่เกิดจากการติดต่อ งานใดๆที่ทำอยู่ถ้าเกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสาร connection กับคนหมู่มากงานตรงนี้จะไปได้ดีในช่วงดังกล่าว เรื่องงานมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทางการงาน เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตใดๆก็ตามเนี่ย อย่าประมาทในการดำรงชีวิตให้มีสติในทุก ย่างก้าวในทุกลมหายใจนะคะ มีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานครั้งใหญ่ พลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นนะคะ ดวงเนี่ย ต้องบอกว่างานใดๆที่ทำแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ดีมันก็มีโอกาสเปลี่ยนงาน ย้ายงาน เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ ลาออกเปลี่ยนแปลงงานไปเลย เพราะว่าในช่วงที่คุณจะมีเรื่องผันผวนทางการงาน เกิดขึ้น หรือมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นทางการงาน ส่วนท่านใด ที่ไม่มีงานช่วงนี้นะคะ ก็ลอง หาความถนัด หาในสิ่งที่ชอบ ดึงเอาความถนัดของคุณ ดึงเอาสิ่งที่ชอบของคุณ ออกมาให้ได้นะคะ แล้วก็ท่านที่ตกงานอยู่เนี่ย ต้องระวังในเรื่องของกรอบความคิด การคิดผิดทำผิด ไม่ว่าจะทำจะคิดจะทำอะไรก็ตามต้องปรึกษาคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจให้ดี เรื่องของลาภผลต่างๆ มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างนะคะ ลาภผลเนี่ยมีโอกาสมีลาภผลในเรื่องของ ขั้นของตำแหน่ง นะคะ มีโอกาสมีลาภผลในเรื่องของขั้นของตำแหน่งของชื่อเสียงของเครดิต มีเครดิต มีเกียรติยศ มีคนให้การเคารพนับหน้าถือตา ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของลาภผล หรือ ผลประโยชน์ต่างๆ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสมีโชคบางอย่างจากหลักทรัพย์ด้วย นะคะ เช่นบ้านรถร้านสำนักงานเกิดขึ้น ด้วยเช่นกัน ได้ที่อยู่ใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเลขบ้านเลขรถเนี่ย ที่ใช้ที่อยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ออกสลากกินแบ่งอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารท่านที่มีลูก ลูกอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือถ้ามีลูก ลูกอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณ จะมีเหตุให้คุณกับลูกต้องห่างไกลกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เกิดขึ้น ส่วนคนที่มีลูกน้อง ลูกน้องก็อาจจะเจ็บป่วย หรือมีปัญหากับลูกน้อง บางคน หรือลูกน้องบางคนลาออก เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ หลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ